ผู้ชมครับวันนี้พาคุณพี่มะลิกับ คุณประวีนนะจากแคนาดา จากออสเตรเลีย มาดูโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลมาเชิญครับที่นี่ที่สนมครับ เพิ่งทำ สวยงามมากท่านผู้ชมมา
เอาไปอาจารย์ยืม
มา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 โอ
อาจารย์ยืมมันสิ้เปียกอาจารย์ไปไปไป
นี่ นี่ นี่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 
ไปกลางให้อาจารย์
แม่แดงโอ้ยโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลทำไมงามจังเลย
งามจังเลย
สวยค่ะ
อุ้ยสวยเหมือนเจ้าของนี่แหละเนาะป้าดจักปีละแม่นี่
ค่ะ แม่ลูกแม่
สองปีค่ะ
สองปีโอ้โหมามามาท่านผู้ชม
ค่ะ
มาพี่
โอ้โหวันนี้
วันนี้หลวงพ่อมาพร้อมกับฝนนะคะ
โชคดีที่สุด ครับมา ท่านผู้ชมครับ งดงามมากเลย จริงๆแล้วเนี่ย ซึ่งแม่แดงเองก็ ตัดสินใจทำโคกหนองนาท่านผู้ชม ว่า ทำโคกหนองนาแล้วมันจะเกิดความสุข ที่สำคัญคือเพื่อนมีที่ดินเยอะ แล้วเพื่อนก็เสียสละที่ดินของเธอเองเนี่ยนะครับดูสิ สวยงามมากเลยท่านผู้ชมครับ
นี่น้ำท่วมไปเพิ่งสูบน้ำไปเมื่อวาน
อือฮึ อืมอือฮึ
สองวันนะคะวัน
สุดยอดเลยมีอุโมงค์ต้นไม้มี ผักผลไม้นี่คือยางนา โอ้โห ท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยฝนตกปรอยๆใหม่ๆเมื่อกี้นี่ นี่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 เห็นไหมคุณประวีน
ครับ
ดูสิอ้าวไล่ให้หลวงพ่อฟังสิอ้าวได้เห็นอะไรครับเห็นอะไร
เห็นต้นกล้วยครับ
ต้นกล้วยต้นกล้วยอยู่ตรงกลางแล้วเห็นต้นอะไรอีกครับ
อ๋อต้นไม้อ่าต้นสักครับ
เออเห็นไม้สัก
ไม้สัก
เออนั่นนี่สักหรือยางนา ไม้ยางนาสินั่นนะเออยางนา
มีพยุง
อันนี้ไม้พยุง
ครับ
อันโน้นก็ไม้พยุงอันนี้ประดู่กิ่งอ่อนโอ้แม่มีอยู่สี่ต้น อืมเห็นไหมครับ แปลว่าปลูกแบบหลุมพอเพียงโดยมีอะไรครับเป็นพี่เลี้ยง
มีกล้วย
มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงโอ้โหสุดยอดเลยนี่สาวๆจากอำเภอสนมนะท่านผู้ชม
ค่ะ
สวยค่ะ
สวัสดี
ส
สวย
ค่ะ
วยมา
อาจารย์คะ
ครับ
ตอนนี้สาวกำลังสวยมากเลยค่ะ
เออครับ
เปียกค่ะ
บอกไม่ถูกเลยฝนตก
เปียกค่ะ
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
ฝนตกหำอยู่ที่ริมตีนดง
เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยรายงานซิชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อคำสิงค่ะคำสิงเมืองเจริญค่ะ
คำสิง เป็นยังไงเป็นยังไงเห็นโคกหนองนาแม่แดงแล้วเป็นยังไงจ๊ะ
โอ้ย สวยมากค่ะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ค่ะ
สวยมากเลย อุดม นั่นนะสิแล้วนี่ใครเอ่ย
ค่ะ
อันนี้ชื่อบุญล้อมศรีชื่นนะคะ
บุญละบุญล้อมสีชื่นเป็น
อาจารย์คะ ไม่มีโคกไม่มีหนองไม่มีนากับเขาก็มาทำที่นี่ช่วยเพิ่นทำทุกวี่ทุกวันเพราะว่าเรียนรู้แค่แค่แค่ให้ได้ทำนะคะก็มีความสุขค่ะ
เออสวย สาธุสาธุแล้วแล้วเห็นเป็นยังไงมีความสุขไหม
ที่มาเจอ เห็น มีความสุขค่ะเพราะว่า
ครับท่านผู้ชมอือ
พอเราเจอบรรยากาศแบบนี้
อือหือ สุดยอดเลย
เราไม่มีที่
คุณมะลิมามาดูว่ามันสุดยอดอลังการแค่ไหนนี่แค่สองปีเนี่ยเข้าปีที่สาม
เกือบสามปีเท่านั้น
ใช่ครับท่านผู้ชมครับอือหือ
สูง
อือหือครับเห็นไหม สวยงามมากครับ นี่ ข้าวยังไม่ได้ปลูกใช่ไหม ยังเดี๋ยวเราจะ วันดำแม่วันจะดำวันแม่เกี่ยววันพ่อท่านผู้ชมครับ อืม
เกี่ยววันพ่อ
ใช่ครับ อือหือ อืม ที่นี่เจ้าของหัวไวใจสู้ท่านผู้ชมครับ
กล้วยออก
อืมแม่แดงครับเป็นคนใจใหญ่ใจถึงมีที่ดินแค่ไหนทำโคกหนองนาเกลี้ยงเลยสิบกว่าแปลงแล้วท่านผู้ชม อืม เพื่อนมีแมคโครเป็นของตนเอง เพื่อนมีแมคโครครับเป็นของตัวเองทำ ทำโคกหนองนา โอ้โหดูสิทำสะพานเข้าไปในในนาข้าวใช่ไหมแม่แดง โอ้ไว้เป็น ที่ถ่ายรูป โอ้โห ภูมิใจไหมที่ผ่านมา
ภูมิใจมากค่ะ
นะในเวลาจำกัดภูมิใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ทำโคกหนองนาโอ้ท่านผู้ชมครับ
นี่โลมา
อือหือ <laughs> ต้นแคนา เนี่ยตอนนี้เมื่อกี้นี่ฝนตกพายุหนักมากท่านผู้ชม ครับ แต่เห็น โอ้โหแบบต้นไม้ ครับทุกคนก็ รักต้นไม้แต่บางทีลมหนักมากครับก็ต้องโค่นล้ม แต่นี่เดี๋ยวหาไม้มาปักนะ
ครับ
หาน้ำมาปักพยุงเขาให้ขึ้น เราต้องหลบหลบไปเนี่ยทาง ท่านผู้ชมครับโอ้โห เนี่ย สวยงามมาก <laughs> มีต้นมะยมเผลอขึ้นตรงกลางเพิ่นก็ไม่อยากตัดตัดครับเพิ่นก็เก็บไว้เออ ครับเนี่ยอุโมงค์ต้นไม้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อยู่ทุกที่เลยของกินของอยู่ของใช้พัน นะครับโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดล ท่านผู้ชมที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ท่านใดอยากจะแวะมาแวะชมให้เห็นกับตานะครับ ก็ขอเชิญนะมาที่อำเภอสนม ไร่เจริญพันธุ์โมเดลครับโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดล หลวงพ่อเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สวยมากครับสวยมาก
สุดยอดเลยเนาะครับเพิ่นทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับ อือฮึสวยงามมากครับ มีน้ำตลอดครับเพราะว่าเพิ่นทำธนาคารน้ำด้วยครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นู่น ครับ เนี่ยแค่สองปีพอดีครับนี่ ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าต้นไม้สวยงามมากท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ โคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดล มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ อือฮึ พาขึ้นไปดูข้างบนครับ โคกหนองนา อือฮึ นี่ ที่สังเกต ผมอยากให้ทุกคนได้สังเกตเห็นว่า เอ่อ ที่พวกเราชาวกสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์แนะนำการปลูกในแม่แดง เอาเล่าให้ฟังซิปลูกยังไงครับ
อ่าที่ที่โคกของเราจะปลูกโดยมีทำเป็นหลุมพอเพียงนะคะ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงแล้วจะมีต้นไม้อยู่สี่ชนิด
อืม
โดยต้นไม้แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะใช้ต้นไหน
อือฮึ
ค่ะ ก็เขาเรียกว่าตรงเนี้ยพอเรียกว่าหลุมพอเพียงค่ะ
มีต้นอะไรบ้างเนี่ยอย่างนี้
มี ในตรงตรงนี้จะมีต้นมะฮอกกานีนะคะ
อืม
อันนี้ต้นสักค่ะ แล้วก็ยางนา
ต้นสัก ยางนา
อันนั้นน่าจะเป็นประดู่ค่ะ
ประดู่กิ่งอ่อนโอ้
ค่ะ
นั่นแปลว่า แม่ปลูกกล้วยตรงกลางใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลูกไม้ต่างชนิดกันสี่ต้น
ค่ะ
โอ้ เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีพริก มีมะเขืออยู่แถวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมท่าน
เราก็แซมฟ้าทะลายโจรอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
นั่นค่ะทางโน้นก็ฟ้าทลายโจรเต็มอยู่
ว่าท่านผู้ชมครับ นี่คือโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลครับ
ปลูกไว้ไป
สวยงามมากครับท่านผู้ชม อือฮึ นั่นคือโพนครับ หรือโคกครับ หลวงพ่อขี้เกียจเดินครับ หลวงพ่อปวดเอวแล้วครับ อือหือ ขอให้ทุกคนมองเอากันแล้วกันนะท่านผู้ชม ว้าว สวยงามมากครับ เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคุณมะลิ
โอ้ ชื่นใจมาก แล้วก็ชื่นชม
อือหือ
แล้วก็ เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้สร้างป่าให้โลกนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อืมอื ม สาธ
ที่สร้างป่านี่เป็นกุศลใหญ่จริง
ุ อือฮึ
ๆ ค่ะ
นี่แหละครับ วโน วนโรปสูตร ตามหลักที่พระพุทธองค์ท่านตอบคำถามเทพเทวดาว่าปลูกป่าสร้างฝายบ่อน้ำ โรงทาน ทำให้มีบุญทั้งกลางวันและกลางคืนนะ แม่แดงนะ
ค่ะ
โอ้ย มีทีมงานเยอะแยะเลย
สาธุค่ะอาจารย์ อ่า
เนี่ย ทีมงานนี่แหละที่ช่วยแม่แดงได้บุญได้กุศล
สาธุบุญด้วยกัน ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกัน งั้นวันนี้เราเห็นแล้วโอเคไหม เนี่ยเราเดินออกไปอีกทางหนึ่งแม่ทางโน้นครับ
ค่ะ
วันนี้ โคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลครับ ได้พาเรามาเดินดูท่ามกลางฝนปรอยๆท่านผู้ชม แต่เราก็ไม่กลัวฝนเพราะเรามีมีร่มครับ อือฮึ อือฮึ เรามี
เพราะเรามีร่มเป็นที่
ใช่ ครับมีร่มเป็นที่พึ่ง
ที่กับที่บัง
มีร่มเป็นที่พึ่งฮะครับ นาตรงนี้เนี่ยท่านเพื่อนจะปลูกตอนเพื่อนดำนาดำใช่ไหมแม่แดง
ค่ะนาดำค่ะ
นาด
ก็จะลงวันที่สิบสอง
ำวันที่สิบสองสิงหา ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย เนี่ยต้นไม้สักไม้ยางนา เนี่ยต้นไม้
มะลิ
มะริดปลูกมะริดโอ้ครับท่านผู้ชมแทรกเข้าไปนู่นไม้ เอ่อกันเกลา ประดู่กิ่งอ่อนครับมีทุกชนิดท่านผู้ชม ครับดังนั้นวันนี้คุณมะลิ มาจาก ออสเตรเลียได้มาเห็นกับตาเห็นตำตาเลย เอ่อรุ่นหกหกสอง ใช่ไหม โอ้โหและเนี่ยอุตส่าห์กางร่มให้หลวงพ่อ
ครับประวีนครับ
เป็นไง happy ไหมพอใจไหมคุณประวิน
พอใจมากๆครับสุขสุขจริงครับสุข
โอ้โห ได้มาเห็นของจริงนะ
ครับครับหลวงพ่อครับ
ต้องอุตส่าห์บินมาจาก ออสเตรเลียแล้วก็ตัดสินใจจะมาอยู่เมืองไทยก็เลยหาความรู้ใส่ตัวก่อนครับท่านผู้ชม อือฮึ วันนี้เราภาคภูมิใจที่ได้มาชมของจริงๆเลยเห็นไหมฮะ มะลิ ไม้สัก ไม้ประดู่ <laughs> แล้วก็นู่นยางนาครับนั่นหมายความว่าในหนึ่งกอมีสี่ต้นอย่างน้อยครับ อือฮึแล้วเราอย่างที่แบ่งพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ครับหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เข้าใจได้ง่ายก็คือโคกหนองนานั่นเองครับ นี่คือเทคนิควิธีการที่พวกเราเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะครับได้ปลูกกัน อ้าวนี่อ้อยนี่อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
โอ้นี่อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบท่านผู้ชม เอ่อ นี่ครับสามารถเอาไปหีบอ้อยได้ ทำน้ำอ้อยขายได้นะ โอ้งดงามสวยงามครับท่านผู้ชมครับ
ความรู้สึกเราเอง
ชมพู่
ชมพู่แทนลักษณะมันจะอยู่กลุ่มเดียวกันกับมหาด อ่ากันอะไรเงี้ยกับบัตรข้างเปิดเนี่ยกับขั้นกลไหม จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ
บักขั้นกลอีหยังบักขั้นกล บัก
ภาษาไทยบ่ฮู้
เพราะว่าภาษาไทยมูฮูก็เอิ้นว่าจังไหน
บักขั้นกลบ่คือบักขั้นจ้อง
บ่แม่นขั้นจ่องบ่แม่น
ใส่ใส่บักขั้นจ้องแม่
บ่แม่นค่ะบ่คันบ่แม่นขั้นจ่องขั้นก้นที่บ้านเฮากิน
ติ
กินลูกใน
หน่วย ย่ามน่ะย่ามดำหน้าไหมคะหลวง
บักขั้นกลกินได้อยู่บ่บักขั้นกล
พฤษภาพฤษภา กินได้
กินได้ค่ะ
บ่
แต่ภาษา
อร่อย
กินได้แซ่บ
ไทยไม่รู้
โอ้ภาษาไทยบ่ฮู้
ฮะ
แซ่บบอกภาษาไทย
บักคันลิ้น
ไม่ใช่บ่เป็นคาลิ่งค่ะ
มันเป็นไม้ทางเหนือไหมคะอาจารย์
มันบอก
เขาเอิ้นบักคะนิ่งบาง
ที่เขาเป็นไม้
อ๋อคะนิ่งบอก
หมองเอิ้นบักคะนิ่งบางหมอง
บักคะนิ่ง
อ่าคันลิ้นคันลิ้น
เอิ้นบักคันกลจ้ะอันเดียวกันนั่นแหละ
ต้น
ค่ะ
นั่นน่ะต้น
ใหญ่
จ้ะนั่นต้น
อยู่ตรงข้างหน้า
ๆ
อยู่ข้างหน้า
นะคะ
อ๋อ
ใส่ใส่ใส่อันใด
นั่นน่ะสองต้นนะคะต้นใหญ่ๆ
อยู่ข้างหน้าสองสองต้น
เดี๋ยว
โอ้
ข้างหน้า
ไปเบิงเดี๋ยวพาไป
บ่
บ้านเฮา
เบิง
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไป้ค่ะ
อันนั้น ขั้นกลไปโบราณครับ
ยบักขั้นกลมานี่แม่
เอ้า
โอ้ยขั้นกลละนี่ขั้นกลละนี่
หลวงพ่อก็สิบ่ฮู้จักบ่ค่ะบ่คันคน
คือกินคือกินแล้วมันคันลิ้น
บักขั้นกล
บ่บ่แม่นบ่แม่นต้นนั้นบักคาลิ้นต้น
บอบอบอขั้นค่ะมันดอกหวานหวาน
ที่
นั้นคา
หอมหวาน
บักขั้นกลเอ๊ะนึกบ่ออกพ่อแม่พี่น้อง
ลิ้นค่ะ ต้นนี้สิหวาน
มันเป็นไม้มง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้รับส้มรับฟังผู้ใดฮู้จักบักขั้นกล
บ้านสนม บ้านสนมมีแบบขั้นกลแล้วน่ะเด้อ
มาครับมา
อ่า
เอามาโชว์หลวงพ่อเนี่ยเด้อ เออบักว่าบักเล็บแมวก็ยังพอฮู้จักอยู่เว้ย
โอ้ย
เออ
อ๋อคัน
อาจารย์เกิดจากก็ข่อยหลายปีเด้อสันบูบักขั้นคน
โอ้ยครับ
เก็บตำให้ตำหน้า
บักบักผีพวนกันยังจำได้อยู่เว้ยนี่บักขั้นก้นวันนี้อย่างนู้
ค่ะค่ะ ขั้นก้นค่ะขั้น
ครับ นึกบ่ออกเลยแม่แดงไอ้บักขั้นก้น
เดี๋ยวไปเห็นต้นหลวงพ่อก็สิฮู้
โอเค เห็นหน่วยเห็นต้นเอา
จ้า
ไม้ไม้มะลิน่ะ
ครับ
ต้นแต่ละต้นลายจะไม่เหมือนกัน
โอ้ครับ
ค่ะ ค่ะ
งามงามงามท่านผู้ชมครับ
จ้าจ้า เขาจะมีเอกลักษณ์
พี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเฮา
เขาจะไปทางแอฟริกาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม um, this afternoon we visit uh,
ส่วนมาก
uh, โคกหนองนา
ที่ภาคใต้
โมเดล
จะเป็น
at สนม district ครับ
ชุ่มชื้นตลอดไม้
uh, สนม district we have a beautiful โคกหนองนาโมเดล uh, by แม่แดง we call the แม่แดงเป็นแม่แดง who is the take good care of the โคกหนองนาเอ่อเจริญพันธุ์โมเดลครับ If you like to come over, wow, look at the banana. One, two, three, four, <laughs> five over there. Wow, bananas, a lot of banana. If you would like to come over, แม่แดง
นะ
what is your phone number?
ศูนย์เบอร์อะไรวะ
โอ้ยจำเบอร์เจ้าของไม่ได้อีกแล้ว
<laughs> จำเบอร์ตัวเองไม่ได้เลยหลวงพ่อ
แต่ก็ welcome ใช่ไหมยินดีต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สาธุแม่แดงบอกยินดีต้อนรับ
เบอร์เจ้าของจำไม่
ท่านใดมามาเยี่ยม
เพราะว่าไม่เคยโทรหาเจ้าของ
เดี๋ยวหลวงพ่อสังคมจะลง
โทรหาแต่คนอื่น
ลงเบอร์โทรแม่แดงไว้นะ
ค่ะ
ว้าว สวยงามมากท่านผู้ชมครับ อย่างนี้แหละแม่แดงคนมีน้ำใจครับ
ฟังนั่นแม่นอยู่บ่
บอค่ะ
ทำสวยงามมากท่านผู้ชมครับ เมื่อวานก่อนเราเดินอ้อมไปครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดหญ้า ครับ ดูเป็นอุโมงค์ต้นไม้ท่านผู้ชมครับ กล้วยกำลังงดงามแต่ละเครือเยอะแยะไปหมด
ต้องไปเลยเดี๋ยวเจ๊กลับไปเที่ยว
เห็นไหมครับ นี่คือความสวยงามครับ
ปลูกหลายอยู่ค่ะ แต่ว่า
ว้าว ความอลังการของโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดล ซึ่งอีกไม่กี่ปีท่านจะเห็นว่ามันจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ขึ้นนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีมีอะไรเป็นหลักครับ มีกล้วยเป็นหลักถูกไหมมีกล้วยแล้วก็ยังเห็นต้นไม้โผล่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ
พี่เลี้ยง
ไม้สักไม้มะค่าไม้แดงครับขึ้นมาเป็นเลาๆขึ้นมาครับ นี่คือสิ่งที่ให้เกิดความชุ่มชื้น เกิดความสวยงามนะครับ ที่สำคัญเกิดความร่มเย็นนะครับ We call this is the โคกหนองนาทำให้โลกนี้ร่มเย็นครับท่านผู้ชมครับ ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับเรามีเวลาน้อย เดี๋ยวเราก็นี่เรามีต้นมะลิโอ้เริ่มเลยครับ ต้นมะลิต้นนู้นต้นตะเคียนทอง
เทียนทองค่ะ
เห็นไหมครับ ต้นตะเคียนทอง ต้นยางนา
ไม่ อันนี้ อันนี้พยอมหลวงพ่อ
นะครับไม้สัก นี่นะ
ค่ะ พยอม
โอ้ต้นพยอมเหรอโอ้พยอม
สี่ห้าปีก็มีดอก
ครับ อือหือนี่แหละ นี่แหละท่านผู้ชมครับ ถ้าหากท่านใดสนใจ แม่แดงบอกว่าเชิญได้เลยมาเยี่ยมมาชมได้ ว้าว ดูสิต้นมะฮอกกานีสูงใหญ่ นี่เข้าปีที่สามใช่ไหมครับ
ค่ะ เข้าปีที่
ฝนนี่ฝนที่สาม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คุ้มค่ามากเลยวันนี้ ที่พวกเราได้เดินทางมาเยี่ยมชมโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลท่านผู้ชม เจริญพันธุ์ก็คือนามสกุลของท่านนะครับ ทำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตระกูล ตระกูลเจริญพันธุ์ของสนม ท่านเป็นนายกเทศมนตรีครับ สวยงามมากท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาจริงๆในความเสียสละพื้นดินพื้นที่ซึ่งจะหาคนคิดตอบแทนคุณแผ่นดินนี้ได้ยากครับ ดังนั้นพวกเราก็ให้การสนับสนุนเนาะ ครับคนที่มีน้ำใจเสียสละพื้นที่ทำโคกหนองนาปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างนะครับนี่คือที่ที่พวกเรามองออกไปเห็นเป็นอุโมงค์ต้นไม้ในอนาคตนะครับเดินไปทางไหนก็มีแต่ของกินของอยู่ของใช้ครับ นี่คือป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง ที่นี่โคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลท่านผู้ชม นี่คือโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลครับท่านผู้ชม มีกินมีอยู่มีใช้มีป่ามีป่าห้าระดับสูงกลางเตี้ยเร่ดินไม้หัวครับ ใครๆก็ชื่นชมแนวทางนี้ครับอืม
รู้สึกว่าลมจะแรงนะคะ
อืมฮึ
ต้นไม้ล้มเยอะ
เราก็แรงจริงๆอะ
ลมแรงต้นไม้ล้มเยอะเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
สวยงามสวยงามอืม
ไอ้ไอ้ไอ้งานนาเนี่ยก็สูบสามครั้งแล้ว สูบทีไรฝนก็ตกทุกทีเพราะว่าสูบออกเพื่อจะลงไถนา
อือฮึ
เราจะได้ดำนา
มัน เราจะได้ดำนามันก็
ได้ดำนาค่ะวัน
มัน
อืม
ตกใส่อีกแล้วเนี่ย
ก็มาอีกรอบแล้ว
เมื่อวานก็สูบออกจนแบบน้ำ
อืม อืม
น้ำใกล้จะเนี่ยแล้ว
ก็มาอีก <chuckles>
มาอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับน้องนา
ฝนดี
เราก็ไม่ได้ดำง่าย
ครับ
สงสัยเราจะใช้ค่ะประเภทนาโยนไหมปีนี้
หรอกค่ะ
อาจจะดีเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีโคกหนองนานะตั้งสองสามพันแปลงแล้วนะในจังหวัดสุรินทร์ฝนฟ้าอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่เพราะมีโคกหนองนาเยอะ
ใช่
ฝนจะมาแบบเหมือนอะไรนะตรงถูกต้องตามฤดูกาลค่ะ
เห็นไหมใช่ครับถูกต้องครับเมื่อก่อนเราแห้งแล้งใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มาตามฤดูกาลแต่ตอนนี้ฝนฟ้ารู้สึกว่าปีนี้สมบูรณ์กว่าทุกปีเนาะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นพวกเราจะมาพิสูจน์กัน
เพราะส่วนมากเราจะเจอกันยาสิงหา
ใช่
สิงหากันยาน้ำจะท่วมเลย ช่วงนี้ก็คือแห้งแล้งค่ะ สองปีที่ทำโคกหนองนามาจะแห้งแล้ง พอ พอสิงหากันยาฝนจะมาค่ะ กันยาคือท่วมเลยค่ะ
อือฮึ
ของเราจะท่วม
นายกมาแล้วใช่ไหมนั่นรถนายกนั่น
ลาดเต็มน้ำน้ำจะเต็ม
เวลาเวลาน้ำท่วมระบายออกแบบ
น่าแหละ
หนูก็หนูใช้ท่อไอ้เครื่องนั้นค่ะสูบออกแล้วก็ปล่อย เพราะว่านาเจ้านี้เจ้านี้เขาไม่มีทางลงคลองข้างหน้า
อื
ค่ะเราจะมีคลองข้างหน้าทีเนี้ย
ม
ตอนเขาทำเทคอนกรีต ที่ที่นาเราจะใส่ท่อท่อสี่สิบค่ะ สามสิบหรือสี่สิบไม่รู้พาดถนน
ดังนั้นการระบายน้ำไม่มีปัญหาครับเพราะเราเตรียมการเอาไว้แล้ว
ค่ะ เพราะเราเตรียมการแล้วเราก็เอาเครื่องมาตั้งได้สามวันก็ตกอีกแล้ว
ครับ
สูบไปสองวันครั้งนี้ไม่ได้สูบ
ท่านผู้ชมครับ โคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลครับ
เพราะมันก็ดันตก
มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญก็คือทำให้ แผ่นดินของเราอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นดังที่แม่แดงทำเองว่าปกติแล้วเนี่ย เราจะเกิดความแห้งแล้งครับแต่เวลานี้เนี่ยเรามีแปลงโคกหนองนา เกือบ สามพัน แปลงในจังหวัดสุรินทร์ครับทำให้ฝนฟ้า ตกถูกต้องตามฤดูกาลจริงๆครับทุกคนก็เห็นด้วยว่านี่คือ อำนาจของการปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างแล้วก็การทำโคกหนองนาโมเดล ซึ่งต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรา ท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีที่ท่านมุ่งมั่นที่จะทำโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังให้เกิดขึ้นจนเต็มแผ่นดิน ขอบคุณท่านอธิบดี สุทธิพงษ์จุลเจริญตอนนี้ท่านเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้ว แล้วก็ขอบคุณอาจารย์โก้อาจารย์นาที่เป็นเลขาและที่ปรึกษา ขอบคุณท่านอาจารย์ยักษ์ดอกเตอร์วิวัฒน์สัญญกำธรเครือข่ายมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติของเราที่ทำให้มีวันนี้ครับทำให้มีโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกันเต็มแผ่นดิน วันนี้ ทีมงานและก็หลวงพ่อสังคม ก็พาท่านทั้งหลายมาเยี่ยมนะครับ
พริกเราเยอะแยะ
ซึ่ง ขอบคุณหลวงพ่อท่านพระครู
โอภาส
โอภาสนะครับจาก
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิครับได้มาเยี่ยมแล้วก็มาดูให้เห็นจริงเป็นจริงเป็นจัง
จริงเป็นจัง
ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะวันนี้ที่ดูแลพวกเราให้อิ่มหมีพีมัน
มันดูแล
และต้องขอบคุณเจ้าของแปลงเจริญพันธุ์โมเดล มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทาง
ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมโครงอ่าโคกหนองนาของเจริญพันธุ์สนม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ที่จะมาดูศึกษาดูงานของของเราค่ะ เรา เปิดต้อนรับตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านทุกคน
ให้แต่แจ้งนะคะ
ใช่ขอบคุณ
มาเป็นหลวงพ่อนี่ไม่ได้นี่
<laughs> เอาเอาฝนมาด้วย
เอาฝนมาด้วย
ขอบคุณทุกท่านทุกคน
เตรียมการไม่ทันเลยเอาฝนมาด้วยแบบนี้
พวกเราทุกคนมีความสุขความเจริญครับ
ฝนเฉยๆไม่เป็นไรนะลมมาด้วยนี่
ทีหลังเอาเบาๆนะคะอาจารย์
พายุ
เอาเบาๆ
ทีหลังไม่ต้องหนักขนาดนี้ เบาๆค่ะ
ทุกคนมีความสุขมากท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์ดูกล้วยเครือนี้สิคะ
อาตมาภาพพระอาจารย์ดอกเตอรสังคมขอขอบคุณ
อ้วนตุ๊บปุ๊ติ๊ปี้เหมือนอาจารย์เลยค่ะอาจารย์
ทุกท่านที่มีส่วนขับเคลื่อน
อาจารย์กล้วยเครือนี้เหมือนอาจารย์ไหมคะ
ไหนจ๊ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋ออ้วนตุปุติปิอยู่นี่แหละ
ติ๊ปี้ติ๊ปี้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อื มว้าวอ๋อใช่ใช่
อาจารย์ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะที่มันเป็นไม้มงคล
งั้นขออนุญาต สานต่อ episode นี้ครับ
เขาขายแพงมากเลย
อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูต้นคันก้นกันหน่อยท่านผู้ชมครับแล้วก็จะได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันครับแล้วเราค่อยเดินทางครับขอเชิญครับทุกท่านทุกคน
ลาวเชื้อสายเวียดนามเชื้อสายลาวค่ะ
ท่านผู้ชม ที่นี่ค่อยๆปรับ
อีกต้นหนึ่งอยู่โน่นค่ะ
เป็นที่เรียนรู้กับผู้คนครับให้กับ
โก้ค่ะฮิวโก้
พี่น้องเกษตรกรครับ
มีสามต้น
โอ้นี่คือต้นมะริดปลูกโดยใครเอ่ยต้นมะริดสายพันธุ์ฟิลิปปินส์ปลูกโดยหม่อมราชวงศ์วะ
หม่อมราชวงศ์วลัยวัฒนาสวัสดิ์ชูโต
วลัยวัฒนาสวัสดิ์ชูโตยี่สิบเก้าพฤษภาหกห้าอืมนี่ก็โอ้ต้นมะริดสายพันธุ์ปลูกโดยมิสเตอร์เทียนดุกเดานะครับยี่สิบเก้าพคหกห้าเช่นกันครับท่านผู้ชม
บอค่ะ
มิสเตอร์ฮูโก้ฮอยมาด้วยกันสามท่านโอ้นี่ส่องไปแม่บอกว่าต้นโน้นต้นคันก้นโอ้ต้นคันก้น
เคยพัดยังล่ะเด้
อืมอืมโอ้เล็บมือนาง
ค่ะ มือนางจะใหญ่นิดนึงเหมือนเจ้าของเลยค่ะ
โอ้กุ้ย อืม
ไม่เหมือนภาคใต้ภาคใต้ไม่ให้ใหญ่ขนาดนี้
แปลงนะ
นี่ท่านนายกมาเองเลยสาธุ
โอ้นู่นเจ้าของตัวจริงอยู่นู่น
เจ้า เจ้า เจ้าของเจ้าของโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลท่านผู้ชมมาอ่ามันครับ
ใช้พี่รอนถ่ายรูปพี่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอา
เด็ด มาพ่อ รับให้พ่อให้หลวงตารับพ่อ
เดี๋ยวเพิ่งนะคะอาจารย์
มา มา ครับมาทุกคนมาถ่ายรูปก่อนแม่
มาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
ทางนี้
อาจารย์คะเราจะเอามาฝั่งนี้ดีไหมเพราะว่า
ดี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 
เราจะได้เห็นบรรยากาศของเรา
อืม อืม
ถ่ายรูปเห็นไหม
อ้าวท่านผู้ชมวันนี้พวกเรามาเยี่ยมโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลโอ้วันนี้ท่านเจ้าของมาให้กำลังใจมอบกล้วยอะไรครับ
มวกก็เล็บมือนางค่ะ
โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม
อร่อยมากเลยนะคะพระอาจารย์
ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของโคกหนองนาเจริญพันธุ์โมเดลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ขอทุกคนปรบมือ้ให้กำลังใจด้วยค่ะ
เย เย้
อ้าวมาบเอื้องใส่รหัสขอบคุณ
ขอบคุณ
สามสองหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้สุดยอดท่านผู้ชม
เราต้องไปอบรมเรื่องเราใส่รหัสมาก
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากเลย
เราใส่ อ๋อ